คู่นี้ดูแล้วไม่กล้ายกแน่นอนเสมอแน่นอนเพราะว่า จิตเมืองนนท์ไม่ยอมนะครับ นี่ฝั่งมุมแดงนะ บรรยากาศดูครับ เลยเลยห้า ไม่กล้ายกแน่นอนไม่กล้ายกแน่นอนเขาวุ่นวายเหลือเกินไม่นะ ครับบรรยากาศวุ่นวายนะบนโลกนี้ก็วุ่นวายนะ ได้ยินนะ มีเสมอแน่นอนคู่นี้ เออเสมอ โอกาสเสมอมีสูงนะคิดว่าดูแล้วน่าจะไม่ แล้ว แล้ว ดูแล้วกรรมการไม่น่าจะกล้า ปัญหาแน่นอน เอาแล้วมีขวดน้ำขวดแก้วเลยนะครับนี่เสียน เสียนเสียน ไม่กล้ายกอ่าบอกแล้วบอกแล้วไม่มีปัญหาครับไม่กล้ายกแน่นอนอยู่แล้ว เสมอกันไปกรรมการไม่กล้ายกหรอกครับ ครับเออ อ่าทุกอย่างจบครับตัดสินได้ถูกต้องแล้ว มีมีถ้ายกนี่มีปัญหาแน่นอน โอเคเสมอกันไป มีขวดน้ำด้วยนะครับ ตีไม่โดนหัวกรรมการ ไม่กล้ายกยกแล้ววุ่นวายแน่ ตามงานจิตเมืองนนท์นี่ โอ้ รุนแรงนะเซียนมวยก็ไม่ยอมมี เซียนมวยก็มีขวดนมขวดน้ำบนเวทีนะ
ตามไปดูบรรยากาศหลังเกมนะว่าเขามีการ
โอ้นี่ตอนนี้
คุยกันว่าวุ่นวายกัน
มวยก็ได้ยกสี่ยกเดียวที่เหลือก็ได้หมด
มวยช่วยเขาไม่ได้ว่าแต่นี่มันชัดเกินไป
มวยมันน่าเกลียดใครก็ดูออกมา
เป็นหลังเกมนะครับคู่เอก
ฟุกเป็นไงบ้างฟุก
แล้วเขาดูย้อนหลังดิ
ไม่เป็นไรครับถือว่าไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรแล้วคือถือว่าผมทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแพ้ชนะมันคือเรื่อง
ไม่ช่วยเดินชนะวะ
เรามีอะไรติเตียนในการชกไฟนี้ไหม
จริง
มันก็พี่
ช่วยแดงชนะสนุกมากเลยโอ้โหอยากดูมาก
ก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหอยากดูจริง
คนคนคนทั้งเวทีเขาเห็น
โปรโมเตอร์ต้องจ่ายค่าตัวด้วย
เราจำได้
พอใจการตัดสินของกรรมการวันนี้แบบฟุก
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมมาก ไปเอาตะกอนกันนะ
เออ จะใครที่
ตะกอน รอตะกอนต้อนรับ
นี่ทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับ ก็ จบไปแล้วครับเสมอไปด้วยดีไม่มีปัญหาว่ากันใหม่นะครับ
กาวินยังสู้ไม่ได้ลูกเซฟลูกอันไม่เลยโอ้โห เนี่ยกาวินยังเป็นรองอ่ะเซฟ
มันมันแยกไงขวางหน้าเราเนี่ยขวางหน้าได้อะ
เอาคุยถึงไฟมันมวยหน่อย
ก็ ผมทำเต็มที่แล้ว ไม่เป็นไรครับนั้นว่ากันใหม่ ครับ
บุรีครับคุณชายมีบุรีครับ
เสียชายอาชีพครับ
เสียชายครับไปรู้เท่าไหร่
ย้ายเลย
ไม่
ไอ้ถังมาไหนถังมาไหน
ถังถังรถถัง
ถังมาไหนฉีดหน่อยดิ
เออเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เร็ว มวยก็เสมอเยอะกรรมการ
ไอ้ถังไม่เห็นเลยถังมาไหน
ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับเสมอก็ให้อาชีพนะครับหมื่นหนึ่งนะ
โอเคถือว่าเป็นกำลังครับสุดยอดครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับเอ๋วอลลี่อยู่แล้ว
นี่ครับนี่
เราแฟร์อยู่แล้ว
เอ๋จิตเมืองนนท์นะครับได้พูดคุยกับ
คือวันนี้เอ๋ก็ไม่ซีเรียสชนะก็ดีเราเสมอก็โอเคต่อยกันใหม่เนาะ
ครับ
ต่อยกันใหม่นะลูกเนาะ
นะครับ
ให้กัปตัน
เมื่อสักครู่นี้โซเอ๋ครับโซเอ๋เคลียร์กับเสียบัวเรียบร้อยแล้วพอดีมันมีช่วงชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อยแล้วอาเสียกัปตันเป็นไงบ้างไฟนี้อย่าง
ก็ตามเต็มที่ครับวางเกมผิดไปนิดนึงครับ
เกมผิดยังไง
ก็ถ้า เราไปเน้นจังหวะฝีมือมากถ้าเราเปิดเกมสู้ในแต่ตอนแรกดูได้สบาย
โอ้ ก็จบเออ
เยอะหน่อยสองสาม
อืม
ไปปล่อยให้น้องเขาได้
ช่วงช่วงช่วงยกไหนที่เราว่าเราได้เน้นๆเลย
ยกสี่
ยกสี่ยกสี่นี่ก็คือเน้นๆเลยนะครับยกห้ามันเกิดอะไรขึ้นนะจังหวะจังหวะที่อ่า
พลาดนิดเดียวน้องเขา ล็อกเอวแล้วก็ขัดขา
อ๋อ ยกห้านะจังหวะที่เราจะไปล้มอ่ะนะ
เสียทรงลูกนั้นหลังเกม
จังหวะจังหวะที่ล้มอ่ะนะ
ใช่ครับน้องเขาขัดขากรรมการชงแค่นั้นนิดเดียว
กันไปยาวครับ
ตามตามเกมของกรรมการนี่แล้วเสร็จมันก็โห
อ๋อคือคือตอนนั้นนี่เราเราเรารู้บรรยากาศบนเวทีแล้วใช่ไหม อ๋อครับผมแล้วหมดยกสุดท้ายเนี่ยยังมั่นใจไหมมั่นใจว่าเราชนะ
เรายังมั่นใจครับเพราะว่ายกสี่เราเราได้เยอะน้องเราก็สารภาพ
อ๋อก็มียกห้าเท่านั้นเองนะมีมียกห้าเท่านั้นเองที่ว่า จังหวะที่เราล้มลงไปจังหวะนั้นนะอ้าวมีโอกาสเป็นยังไงบ้างเรา
มีโอกาส
อ่า
วันนี้เราพี่
จัดได้มือครับ
อ่า
มีเดิมพันให้
อ่าก็ไอ้พิกัดเก่าไหมหรือไง
พิกัดเดิม
พิกัดเดิมนี่นะเอาละครับกัปตันนะฝากฝากฝากแฟนมวยหน่อยนึง
ก็ฝาก
ก็
วันนี้ก็พลาด
ก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าถ้าสมมติว่าหนึ่งล้านเล็กอยากจะ
นี้มา
รีแมตช์อีกครั้งหนึ่งก็มีเดิมพันให้นะฮะ
ชกตามมาตรฐานเราวางเกมผิดประมาทน้องเข้าไปเยอะ
เอาละครับผมนี่ครับ
โอเคนี่เป็นหลังเกมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังเกมรายการ